เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้ง พุ่มพวง ดวงจันทร์ค่ะเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งค่ะโดยทางด้านแม่ผึ้งค่ะได้ขึ้นชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนเสียงหวานแล้วก็จำเนื้อร้องได้แม่นทั้งทั้งที่ตนเองนั้นไม่รู้หนังสือค่ะและต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านแม่ผึ้ง พุ่มพวงนะคะก็เป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลังๆด้วยค่ะโดยทางด้านแม่ผึ้งค่ะได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนค่ะพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะปัจจุบันค่ะแม่ผึ้งได้เสียไปเกือบเกือบสามสิบสองปีและและต้องบอกเลยว่าในทุกๆปีค่ะของวันที่สิบสามมิถุนายนค่ะจะมีการจัดงานรำลึกครบรอบให้กับแม่ผึ้ง พุ่มพวงด้วยค่ะและถึงแม้ว่าทางด้านแม่ผึ้งนะคะจะเสียชีวิตไปสามสิบกว่าปีแล้วแต่เพลงของแม่ผึ้งนั้นต้องบอกเลยว่ายังถูกนำมาประกวดและก็ร้องเพลงอยู่อย่างบ่อยในปัจจุบันค่ะและเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงค่ะได้แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับคุณปุ้มไกรสรแสงอนันต์ค่ะแล้วก็ทั้งคู่ค่ะได้มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนค่ะก็คือคุณเพชรภควัฒน์หรือว่าคุณเพชรพุ่มพวงนั่นเองค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณปุ้มไกรสรนะคะสามีของแม่ผึ้ง พุ่มพวงค่ะได้ออกมาโพสต์เล่าความฝันของตัวเองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะหลังฝันถึงแม่ผึ้งค่ะโดยได้เล่าค่ะว่าฝันถึงคุณผึ้งอีกแล้วเวลามีเรื่องที่ไม่สบายใจในฝันนะคุณผึ้งตบหน้าใครบางคนหลังเวทีปกติคุณผึ้งเป็นคนพูดน้อยไม่โมโหใครง่ายๆถ้าไม่พอใจใครแค่มองทุกคนก็กลัวแล้วแต่นี่ตบหน้าเลยต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยแฟนคลับช่วยตีเป็นตัวเลขหน่อยครับงวดนี้จะซื้อตาม ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตที่เป็นคอหวยแล้วก็นักเสี่ยงโชคค่ะแห่กันเข้ามาช่วยตีเลขเด็ดให้กับคุณปุ้มไกรสรกันเพียบเลยค่ะว่าจะเป็นเลขอะไรได้บ้างที่นำไปเชื่อมโยงกับความฝันที่คุณปุ้มได้เล่าค่ะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคนค่ะก็ตีออกมาเป็นเลขต่างๆนานาไม่เหมือนกันเลยสักคนเอาเป็นว่ารอลุ้นกันได้เลยค่ะว่างวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์ใครจะตีหวยแม่นหรือไม่แม่นค่ะ